สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ ก็มีประเด็นที่ต้องพูดถึงอีกแล้วนะคะ ภาพหลุดค่ะ ภาพหลุดแบบนัวมากนัวแบบโอ้น้ำตรงน้ำแตกนะคะ ตามที่อีเถิกกำลังโฆษณาขายปลาร้านัวของตัวเองว่ามีภาพหลุดที่แบบนัวน้ำแตกจริงๆ เดี๋ยวไปฟังอีเถิกค่ะ
ร้านก่อนนะคะ มันจะหน้าผากร้านคอยนี่นะเขาไม่จะหน้าผากร้านนี่ เธอขึ้นสมุนเซเว่นปลาร้านะคะทุกคนใครสั่งจองนะ6 ขวดนะคะ6 ขวด200 6 ขวด200นะปลาร้ามาวันที่31มกราคมนะคะ ใครที่สั่งจองในวันนี้ให้ บอกแอนด้วยว่า พิมพ์คำว่าจอง พิมพ์คำว่าจองทุกคน ภาพหลุดแบบนัวนัวนัวมาก นัวแซ่บนัวเวอร์ นัวอีหลีนัวจะน้ำแตกน้ำแตนน้ำปลาแดก
คือตอนนี้มีวิธีเรียกแขกแล้วก็ ขายน้ำปลาร้าโดยใครอยากฟังอยากรู้เรื่องภาพหลุดเดี๋ยวจะเมาส์เรื่องนี้ แต่ออเดอร์มาก่อนนะ คือทำตัวเป็นโมเน่หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อหนึ่งเด้อต้องออเดอร์มาก่อนนะ สั่งจองก่อนของจะมาวันที่ 31 แล้วถึงเวลาวันที่ 31 เดี๋ยวอาจจะมีการเลื่อนมีอะไรไปอีกเหมือน ทุกๆครั้งนะคะ เหมือนทุกๆครั้ง ก็ไม่เป็นไร แต่ดูความตกต่ำของการที่จะขายน้ำปลาร้าของตัวเอง เอาเรื่อง แซบเรื่องภาพหลุดน้ำแตกมา ยั่ว ต่างอะไรกันกับไอ้ขาหมูคะ นั่งพูดนั่งด่าแล้วก็ขายของเรียกให้คนเข้ามาฟังเรื่องภาพหลุด มันใช่ภาพหลุดจริงไหม ดูการบรรยายของอีเถิกดูเหมือนเงี่ยนขนาดหนักนะคะ อยากน้ำแตกบ้าง อยากมีภาพหลุดหรือยังไงอีดอก เรื่องราวของภาพหลุดเนี่ยมาจากใหม่ชรวรรณนะคะ ลงโพสต์ชุมชนเอาไว้นะคะ มีภาพของสาวิตรีแล้วก็ผู้ชายอีกสองคน ตรงกับที่อีเถิกเนี่ยบรรยายในห้องที่มืดมืดสลัวสลัว มีม่านมีนั่นมีไมอะไรทุกอย่างนะคะ ทีนี้ถ้าเราดูดีๆ ภาพที่ใหม่ชาละวันเอามาแคปเป็นภาพหลุดแล้วก็บอกว่ามีคนบอกว่าใส่เสื้อนี้ มีคนบอกว่าดุ แต่จริงๆแล้วเหมือนเป็นเสื้อตัดอ้อย มันไม่ใช่ภาพหลุดแต่ใหม่ชาละวันไปแคปมาจากชุมชนของสาวิตรี แต่ทีนี้พอเราไปดูในชุมชนของสาวิตรี มันมีแค่นี้ค่ะ อันนี้เป็นชุมชนของสาวิตรีวันนี้นะคะ ดูเวลาก็คือก่อนที่ใหม่ชลวันจะแคปไปนานอยู่พอสมควร แต่ถ้าดูจากการแคปของใหม่ชาละวันก็คือว่าสาวิตรีลงปุ๊บไอเคแคปปั๊บนะคะ แต่ของสาวิตรีเหลือแค่ภาพนี้ ดิฉันไม่แน่ใจว่าในชุมชนถ้ามีการแก้ไข จะลงไว้ไหมว่ามีการแก้ไขอันนี้ดิฉันไม่แน่ใจ แต่ของสาวิตรีตอนนี้เหลือแค่ภาพเดียว เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่ามันไม่ใช่ภาพหลุด แต่เป็นสาวิตรีลงไว้เอง แล้วก็อาจจะเอาออกอีก ภาพที่ใหม่ชลวันแคปได้นั้นอาจจะมีการเอาออกไป โดยที่ใหม่ชลวันไม่ได้มีการใส่ไว้สองภาพใส่ไว้แค่ภาพเดียวนะคะ แต่ที่แน่ๆคืออันนี้ไม่ใช่ภาพที่ไปหลุดมาจากไหนไปหาได้จากไหนแต่เป็นสาวิตรีโพสต์เอง แล้วถ้าดูดีๆ คนหนึ่งเนี่ยเป็น หนึ่งในทนายทีมโจทก์ร่วมอย่างแน่นอน แต่อีกคนหนึ่งเท่าที่ดู น่าจะเป็นอัยการนะคะ เพราะว่าใน คอมเมนต์ของ ช่องใหม่ชาละวันในชุมชนมีการพูดกันว่า อย่างเงี้ย ชัดเจนเลยว่าน่าจะมีการติดสินบนเหมือนมีการติดสินบนอัยการ เพราะฉะนั้นภาพเนี้ย เป็นภาพตั้งแต่วันจำวันที่ไอ้ไหลเดือด หนักๆได้ไหมคะ คือสืบเสร็จแล้วไปเลี้ยงฉลองไปอะไรกันเนี่ย แล้ว ไอ้ไหลเนี่ยไม่ได้ ร่วมเลี้ยงฉลองกับเขาถูกไล่ออกมาน่าจะเป็นวันที่สืบเสร็จหรือวันอ่านคำพิพากษา อันนี้ไม่แน่ใจ แต่มีการไปฉลองกัน ในทีมของฝั่ง โจทก์ไม่ว่าจะเป็นโจทก์หลักหรือโจทก์ร่วมนะคะไม่ใช่เพิ่งมามีวันนี้วันอะไรยังไง น่าจะเป็น ในวันที่ ถ้าไม่สืบเสร็จก็อ่านคำพิพากษาอันนี้ดิฉันไม่ยืนยันข้อเท็จจริง แต่รู้ว่ามีการไปเลี้ยงฉลองกัน เพราะฉะนั้นมันจะเป็นภาพหลุดนัวน้ำแตกได้อย่างไรคะ เขาไปกันทั้งทีมยิ่งถ้าเป็นวันสืบเสร็จก็จะมียูทูบเบอร์อยู่ด้วยมี อนามัยอยู่ด้วยมีหลายๆคนอยู่และมีการถ่ายรูปไว้ ถ้าเป็นวัน สืบเสร็จมันก็จะมีวันอ่านคำพิพากษา และมีการเลี้ยงฉลองอะไรกันมันก็จะมีคนอื่นๆที่ได้ไปร่วมฉลองอยู่ด้วยนะคะไม่ได้ไปกันแค่3คน เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ภาพหลุดแต่อีเถิกเนี่ย เป็นอะไรที่ น่าจะแค้นใจเรื่องคดีแล้วก็เลย เก็บกดอยากจะ เอามาพูดนะคะ เอามาพูดให้มันกลายเป็นเรื่องสัปปดีสีประดน เพื่อที่จะขายน้ำปลาร้านัวขนาดน้ำแตกนะคะเป็นไปได้เดี๋ยวฟังต่อค่ะ
เออนี่ละนี่ละ จังหวะจังหวะ ก็ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรแบกหามนะรู้ไว้ใช่ว่ารู้ไว้ก็ดีอะเราก็รู้ไว้รู้ไว้
นัวปลาร้านี่ล่ะ
นัวปลาร้านัวปลาร้าไม่ใช่นัวภาพหลุดนะ เออ บัดนี้สิเก้า <laughs> อ้าว ถ้า ฮะ
ดูสติแตกประสาทแดกดู ดู มีความข้างแค้นนะคะ การที่โจทย์หลักกับโจทย์ร่วมเข้าไปฉลองชัยชนะหรือฉลองความสำเร็จด้วยกันไม่ใช่เรื่องแปลก มัน เป็นปกติอยู่แล้วว่าทางอัยการกับทางโจทย์ร่วม ต้องคุยกันในการที่จะซักจะถามทั้งสองฝั่งจะต้องเป็นคอมพลีทกันแต่ถ้ามีภาพหลุดอัยการไป นั่งนัวน้ำแตกอยู่กับฝั่งจำเลยอันนี้สิถึงจะแปลกนะคะ คุณดูความที่อีเถิกเนี่ยไม่รู้จะพูดอะไร คือไม่รู้จะเอาอะไรมาเป็นประเด็นในการพูดคุยเพื่อที่จะ ขายของ ก็อึ้งอั้งอั้งไปตอนนี้มีภาพหลุดเยอะคือไม่มีความสามารถจะพูดเรื่องอื่นนอกจากพูดในสิ่งที่ตัวเองข้างแค้น แล้วไม่ได้มองว่ามันเป็นผลดีต่อผลิตภัณฑ์เป็นผลดีกับตัวเองไหม ในการเอาเรื่องที่เห็นภาพก็ต้องรู้อยู่ว่ามันเป็นการเลี้ยงมีคนหลายคน สาวิตรีไม่ได้ไปกับผู้ชายสองคนแล้วไปนัวเนียกันจนน้ำแตก แต่อีดอกนี่เน้นแต่เรื่องน้ำแตกคือผัวไม่เย ไอ้คนที่ผัวไม่เย ตอนนี้ยิ่งผัวติดคุกไปแล้วหาคนเยก็ไม่ได้ตอนผัวยังอยู่พยายามจะขึ้นไปเยผัวผัวก็ไม่ยอม ไม่สมัครใจเยว่างั้นเถอะ วันนี้ก็เลยออกอาการแบบนี้มันยิ่งทำให้คนเห็นแล้วทุเรศใจ
มีแต่คนอ้อนทันตะวันทันตะวันเธอให้เธอก็ปรึกษาเขาก่อนนะ ให้บัญชีด้วย ป๊าดบัญชีนี้เปิดรับบริจาคหรือเปล่าเนี่ยแอนโอนไปที่ซิ99 สตังค์ แอนโอนให้โอนแอนโอนเข้าไปก่อน9 สตังค์ก่อน
ไม่มีเงินเลย
บัญชีไหลหน้าไหลเลย
มีอยู่ 0.01
<laughs> มีอยู่ 0.01 โอ้ยกินตำบักม่วงมันก็
แสบท้อง
มันปวดท้องแสบท้องมาเนี่ยไอ้อันตำบักม่วงมาเนี่ย
อยากกินนมเนี่ย
นี่ก็ป้าเห็นภาพหลุดแล้วง่วงนอนไม่ใช่ ป้าเห็นภาพหลุดแล้วตื่น ตื่นแบบตอนแรกก็งวงเงียงงเงียอยู่ แล้วก็ตื่นเลย ตาใสหมอกกอกพอตื่นมาก็เลยมาขายปลาร้าเลยแหละ เพราะว่าภาพมันแซ่บมันนัว จัดไปลุงป้าปลาร้านัวทุกคนใครที่สั่งจองไว้นะคะ วันนี้นะถ้าดูไลฟ์สดดูตอนนี้หรือดูย้อนหลังก็ได้นะคะ สั่งจองไปนะคะ ก็ เขียนคำว่าจองไว้ด้วยนะ จะได้แพ็คละ200นะ สินค้ามาวันที่31นะ สินค้ามาวันที่31ทุกคน31มกราคม 2569ค่ะ ถ้าไม่ค่อยอยากรู้เนาะท่านนะพวกเจ้าคงไม่รู้หรอก มันอันตราย
เพื่อจะขายปลาร้าให้ FC ไม่มีอะไรจะพูด เอาภาพธรรมดาธรรมดาในห้อง คาราโอเกะ ออกมานั่งพูดว่ามันอันตรายมันอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็ยังมีการคือดูถูกดูหมิ่นโอ้ยคงเป็นห้องราคากระจอกมันถึงมีไมค์เดียวมันเป็นอะไรที่ สถุนและก็ต่ำตม ถ้าชัยพลต้องติดคุกแล้วไม่มีใครสงสารมีแต่คนสมน้ำหน้าส่วนหนึ่งมาจากปากปลาร้าของเมียนั่นเองไม่รู้จักกาลเทศะโง่และไม่ฉลาด แทนที่จะเอาเวลาไปนั่งอ่าน ว่าทนายทีมตัวเองฎีกาอะไรไปบ้าง ฟังโจทย์เขาฎีกาอะไรมาบ้าง เอามานั่งอ่านเอามานั่งศึกษา แล้วก็ให้ความเห็น แทนที่จะปรึกษาหารือกับทีมทนายไปปรึกษากับแม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีโดยไม่ได้ดูเลยว่าแม่ผู้ใหญ่ใจดีของมึงแต่ละคนเนี่ย ก็จะมีไอ้ที่จบสูงจบด็อกเตอร์อยู่มันก็มี แต่เรื่องคดีแทนที่จะศึกษาให้รู้เองกลับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร เอาเวลามานั่งใส่ใจกับ ภาพที่ถูกหลอกก็เป็นภาพหลุด
แซ่บเลย
แสบแล้วแสบเวอร์แล้ว ภาพใครผู้หญิงนอกใจสามีแล้วไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้หญิงนอกใจสามีนะแต่ว่า เหมือนกับ ถ้าดูนี่เดี๋ยวบรรยายภาพให้ดูดีกว่าเดี๋ยวบรรยายภาพให้ดูดีกว่า ก็ประมาณเหมือนกับว่า นั่งกินข้าวชายสองหญิงหนึ่งแต่ว่ามีระยะห่างกันอยู่มีระยะห่างกันอยู่
อยากรู้ชื่ออีเหี้ยที่คอมเมนต์เข้าไปภาพไข่ผู้หญิงนอกใจสามีเหรอ รู้ดีจังนะอีดอก สาวิตรีหย่ากันเรียบร้อยแล้ว ถ้าเขาจะไปมีใคร เขาไม่เรียกว่านอกใจแต่สิ่งที่อนามัยทำอนามัยต่างหาก นอกใจเมียจนต้องหย่ากัน เพราะเมียของอนามัยในตอนนั้นสาวิตรีมีศักดิ์ศรีไม่ยอมให้ผู้ชายอย่าคิดว่ามันมีหำมีควย แล้วจะทำอะไรก็ได้ในขณะที่อีเถิกโดนผัวนอกใจไม่รู้กี่ครั้งจนควยกุด อีเถิกยังยอม เพราะว่าหลงดุ้นผัวยอมให้เขากดขี่ข่มเหงตัวเองมานั่งเล่าเองว่าไปเห็นไปนั่นไปนี่อีเรื่องอีแสงดงแสงดาวอะไรนั่นน่ะ ถึงขนาดต้องไปบนบานศาลกล่าวขอให้ พระช่วยไล่อีผู้หญิงคนนี้ออกไปให้ผัวกลับมารักกูหลงกู พอผู้หญิงเขาทิ้งผัวตัวเองไปตัวเองทนดูได้เนาะผัวทุ่มตัวมานั่งเล่าอีกก็ผัวทุ่มตัวลงไปร้องห่มร้องไห้กรีดเสียงอยู่บนเตียงกูอกหักแล้วกูอกหักแล้วมีเมียยืนหัวโดมีลูกอยู่คนหนึ่งปั๊มลูกกันแล้วเยกันแล้วไม่มีปัญญาเลี้ยงลูกเอาไปให้พ่อแม่เลี้ยงค่านมก็ไม่ส่ง ก็ยังทนอยู่กับผัวคนนี้กลับไปเยี่ยมลูกทีไร ผัวก็เอาผู้หญิงอื่นมานอนบนเตียงทุกทีแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ทนมาโดยตลอด อยู่ในสวนยางรีสอร์ทสวนยาง ผัวออกย่องออกไปหา ผู้หญิงอื่นท้ายสวนยางแทบทุกคืน อีนี่ก็จำทน ศักดิ์ศรีของคนมันต่างกันเพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าอีดอกไหนมันคอมเมนต์แบบนี้
นี่มันยายภาพให้ฟังเลยนะยายภาพให้ฟังแล้วก็มีการแบบร้องคาราโอเกะสนุกสนานอะไรประมาณเนี้ย มีการร้องคาราโอเกะสนุกสนาน ในห้องที่แสงไฟริบหรี่อะไรประมาณเนี้ย <laughs> ปลาร้าปลาร้าทุกคนถ้าอยากให้เล่าเรื่องต้องจองปลาร้าก่อนนะถ้าอยากให้เล่าให้ฟังหน่อยจองปลาร้าก่อน ภาพไม่มีให้ดูแต่เล่าได้
นี่ตกต่ำขายของไม่ได้ต้องเอาเรื่องมานั่งบิดเบือนนะคะ ต่อไปถ้าเรื่องหลอกใช้ไม่ได้แล้วอาจจะต้องมีการแหวกติ่งแตกตัวเองแล้วโชว์ตรงนี้ไงจ้าแคมซ้ายนี่ไงนะโอ้ยลุงพลเคยเลียนะแคมซ้ายโอ้โห ลุงพลนี่เลียเด็ดเมามัน ต้องหลอก FC มาซื้อปลาร้าด้วยวิธีนี้หรือเปล่าจ๊ะแหวกกี่ตัวเอง ต่อไปต้องทำแบบนั้นเลยนะ
อีนี้ เล่าให้ฟังได้อยู่เล่าให้ฟังได้อยู่ จองปลาร้าก่อนจองปลาร้าก่อน6 ขวด 200 6 ขวด 200นะ นึกภาพตามเลยว่าสันวะเห็นแล้วจ้าว่าสันวะจ้าจะมาเห็นไปว่าในบ้านนี้ อ่ะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงใครนะไม่ได้พูดถึงใครนะพูดถึงภาพหลุดเพราะว่าช่วงเนี้ย เขาเรียกว่าข่าวภาพหลุดนี่มันเยอะแต่เราก็เลยเล่าเรื่องภาพหลุดของเราให้ฟัง ของคนที่เรารู้จักให้ฟังไม่ใช่ของเราสิไม่ใช่ภาพหลุดของเราแต่เป็นภาพหลุดของคนที่รู้จักนะ ก็เห็นข่าวภาพหลุดมันเยอะไงช่วงนี้ข่าวภาพหลุดมันเยอะไงก็เลยบังเอิญเราก็ได้เห็นภาพหลุดบ้างแล้วก็เลยเล่าให้ฟังนี่แหละ ก็อาจจะเป็นแบบเหมือนกับความบันเทิงมากกว่าดีกว่า หน้าปกก็เป็นภาพหลุดเหมือนกัน หน้าปกก็เป็นภาพหลุด แต่อันนั้นคือภาพหลุดปลอมๆอันนั้นภาพหลุดปลอมภาพหลุดจริงก็มีอะไรเงี้ยมันเราก็ไปตามกระแสข่าวแหละทุกคนเพราะว่า เราก็อยากจะพูดข่าวมันก็มีภาพหลุดตรงนู้นตรงนี้อันนี้มันอย่างนี้บ้างสามีภรรยากงกุ๊กกุ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรพวกเนี้ยทุกคนก็อยากรู้ใช่ไหมล่ะ เราก็เหมือนอะไรป้าเคยไปดูรายการหนึ่งเหมือนกันนะเขาก็เล่าแบบนี้แหละเล่าแบบว่า อันนี้นะแล้วก็จุ๊ๆไว้อะไรประมาณเนี้ยเหมือนเป็นความลับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พอจังหวะหนึ่งมันก็มีคนเปิดขึ้นมาเองอะไรประมาณเนี้ยแต่มันต้องรอเวลาแต่เราเปิดไม่ได้เราก็ต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าในห้องหนึ่งห้อง มีไมค์หนึ่งไมค์มีคน3 คน แต่ไม่รู้ใครถ่ายนะไม่รู้ใครถ่ายมีไมค์หนึ่งไมค์มีผ้าม่านบางผ้าม่านหนึ่งผืน มีอาหารเต็มโต๊ะ
คุณเห็นแค่ภาพ ไม่ได้เคลื่อนไหว คุณเอามานั่งเล่าให้คนมองว่า ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายสองคนอยู่ในห้องสลัวสลัวกำลังสำเริงสำราญกันมีอาหารมีนั่นมีนี่มันก็ตรงกับ ภาพอันนั้นแล้วคุณบอกว่าก็เหมือนกับรายการทั่วไปตอนนี้มีภาพหลุดมีอะไรยังไงทุกคนก็เอามาพูดกัน แต่คุณไม่ได้กำลังจัดรายการแล้วนี่มันไม่ใช่ภาพหลุด คุณเองคุณเห็นคุณก็ต้องรู้ว่ามันไม่ใช่ภาพหลุด ยกเว้นว่าคนที่เอามาให้คุณดู ไม่ได้เอามาทั้งยวง ดาวน์โหลดมาเฉพาะภาพแล้วก็บอกก็เป็นภาพหลุด ถามว่าไอ้คำว่าภาพหลุดทั้งหลายเนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่คนต้องเอามาติฉินนินทากันภาพตรงนี้มีอะไรให้ติฉินนินทา มีอะไรให้ติฉินนินทาว่าเป็นเรื่องน่าเกลียดเป็นเรื่องที่ไม่สมควรมีอะไรบ้างแต่คุณเอามานั่งพูดถึงขนาดน้ำแตกมันแซ่บนัวมากเนี่ยมันคืออะไร จิตใจคุณทำด้วยอะไร ระวังนะถ้ามีภาพหลุดของลูกชายคุณไปนั่งนัวเนีย ไปแซบไปมันอยู่กับอะไรที่มันไม่ควรจะเป็นและหลุดออกมาบ้าง อย่ากรี๊ดนะ ถ้าคนอื่นเขาทำกับคุณอย่างนี้บ้างอย่ากรี๊ดนะ เพราะคุณเองคุณเห็นภาพมันไม่ได้มีอะไรเลย แต่คุณเอามาหลอกขายของอยากให้คนอยากรู้ อยากให้คนเข้ามาพิมพ์เม้นด่าสาวิตรี โดยใช้วิธีต่ำทรามแบบนี้ ความคิดแบบนี้วิธีการแบบนี้คุณไม่มีทางเลยที่จะชนะคดี ถ้าคนเขาเกลียดคุณ เกลียดครอบครัวคุณ เกลียดผัวคุณ เกลียดลูกคุณ ให้รู้ไว้ว่าครึ่งหนึ่ง เพราะความเกลียดคุณสันดานคุณมันต่ำสถุน คุณโง่คุณปากหมาแล้วคุณปากเสีย เขาเลยพลอยเกลียดลูกคุณ เกลียดผัวคุณไปด้วย เพิ่มขึ้นจากสิ่งที่ ผัวคุณกระทำไว้ เพิ่มขึ้น จากพฤติกรรมของลูกคุณที่ทุกคนเห็น คนที่เขาด่าลูกคุณก็ด่าเพราะคุณเอาไปใส่แคปชั่นเอาไปทำ AI แล้วก็อวดแล้วก็ชมแล้วก็นั่นแล้วก็นี่ ลูกคุณแค่ปอกทุเรียน คุณก็ต้องไปใส่แคปชั่นว่ารอให้พ่อมาปอก26 ปีก็ไม่ได้แดกหรอกเน่าก่อนหรือเปล่า คุณหาตีนหา คำด่าให้ลูกอยู่ตลอดเวลา โดยไม่คำนึงถึงว่า ลูกคุณจะรับผลกระทบอย่างไร คนเห็นปุ๊บก็จะมองว่ามึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าวะไหนบอกว่าฉลาดรอให้พ่อมาปอกกว่าพ่อมึงจะออกจากคุกเนี่ยมันจะไหวเหรอ
<coughs> เป็นการรับประทานอาหารทั่วไปนะการรับประทานอาหารทั่วไปก็ไม่มีอะไรมากก็รับประทานอาหารทั่วไปนี่แหละ เป็นแบบ กินข้าวธรรมดาปาร์ตี้เฮฮาปาร์ตี้มีการร้องรำทำเพลงบ้างอะไรเงี้ย อ่ะ ไม่กี่อันเท่าที่เห็นนี่คือไม่อันเดียวนะว่าเขาประหยัดอาจจะเป็นแบบห้องประหยัดนิดนึง ห้องประหยัดนิดนึง ภาพนี้ได้มาจากคนเล่ร่อน คนเล่ร่อนไปทั่ว เล่ร่อนไปทั่ว เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้มากกว่านี้สั่งจองปลาร้ากัน สั่งจองปลาร้าด้วยจ้ะลุงป้าปลาร้านัวอย่าลืมลุงป้าปลาร้านัวเรื่องนัวๆแซ่บๆต้องไม่พลาดลุงป้าปลาร้านัวนะคะเรื่องนัวๆแซ่บๆต้องไม่พลาด
ไอ้คนที่มาจากบ้านไม่มีฝาฝนตกต้องไปเล่ร่อนขอถุงปุ๋ยคนอื่นเขามากันฝนให้ลูก ให้ลูกไปขอข้าวตากับยาย ให้ผัวไปขอข้าวที่วัด พอยาไส้เนี่ยวันนี้มาบอกไว้ห้องประหยัดอุ้ยอันนี้คงเป็นของราคาถูกมึงมาจากไหนอีส้นตีนมึงน่ะมาจากโคลนตม โคลนตมอันอื่นก้อนหินอะไรที่มันอยู่ในโคลนตมเนี่ย ถ้าเขาเอามาล้างเอามาทำความสะอาดมันอาจจะดูมีค่ามีอะไรขึ้นมา แต่คนอย่างมึงนี่สาบโคลนตมจิตใจมึงนี่สะทุนมาก ภาพแค่นี้มึงเอามาพูดถึงเรื่องน้ำแตกอีดอกมึงเงียบมากนักหรือยังไง